ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ตามสัญญานะครับเราจะมาดูไดอะแกรม ของ control ของแอร์รุ่นใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยนะครับของ ครับ ก็ คำเตือน ไม่ว่าจะทำอะไรก็อ่านคำเตือนก่อนทุกครั้งนะครับ อันนี้เป็นแอร์ของ อะไรวะ ของ Carrier นะครับ แอร์ของ Carrier รุ่นเก่าเป็นแอร์ เจ้าเก่าเจ้าเดิมแอร์ที่ทน แล้วก็ใช้งานได้ดี แอร์รุ่นนี้ก็3เฟสครับ380 โวลต์ ขนาดกระแสคอมเพรสเซอร์ก็อยู่ที่ 22.8 แอมป์แล้วก็ขนาด BTU 124,500 นะครับอันนี้เป็นสเปคของ มอเตอร์แฟนนะครับ1เฟส220 1แรงม้าใช้น้ำยา 22 ครับ ก็ มาดูที่ไดอะแกรมนะครับ ไดอะแกรมก็จะมีดังนี้นะครับเดี๋ยวขอวาง ชัดเจนนะครับไดอะแกรม ก็จะเห็นนะครับ ว่า นี่คือ ไฟ RST นะครับวงจร power มาผ่าน magnetic เข้าไปที่คอมเพรสเซอร์อันนี้เป็นสายกาวนะครับ สัญลักษณ์ เป็นของกาวนะครับ ภาพเบลอนิดหน่อยโอเคครับ ซึ่งก็ เนี่ยข้างล่าง magnetic นี่ ก็จะต่อ ไฟเนี่ยมาที่มอเตอร์แฟนนะครับเส้นไฟมาที่มอเตอร์แฟนพัดลมระบายอากาศนะครับซึ่งจะมี C อยู่ก็ต่อ neutral กับสายไว้นะครับซึ่งมอเตอร์แฟนนี่เขาจะมีสายสีดำเข้ามานะครับ สายสีดำแล้วก็สายสีน้ำตาลสีขาว ก็คือจะมี สายสีน้ำตาลนี่คือขดลวดช่วยขดลวดหลักคือ สายสีดำอันนี้ ต่อมาที่ common แล้วก็มาดูที่นี่นะครับนี่เป็น neutral อันนี้คือ neutral มาผ่านมาที่คอยของ magnetic compressor นะครับซึ่ง อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น อันนี้ timer relay แล้ว timer relay นะครับเขียนว่า TM Logic ก็จะผ่าน มาจาก low pressure switch high pressure switch ซึ่งจะเป็น protection ของ compressor นะครับ แอร์รุ่นใหญ่เนี่ยคือ protection มันจะ มีอยู่2ตัวนี่ครับ ก็การทำงานก็ มีดังนี้นะครับ ก็คือนี่คือสายสัญญาณถ้าเกิด indoor เนี่ย สั่ง สัญญาณให้มา ให้คอมเพรสเซอร์ทำงานก็จะมีไฟวิ่งผ่าน high pressure switch แล้วก็มาผ่าน low pressure switch แล้วมาเข้า timer relay แล้วก็ไปเข้าที่ coil magnetic compressor ครบวงจรที่ neutral magnetic ก็จะทำงาน ทำให้หน้าสัมผัส ปิดพับไฟก็จะวิ่งเข้าคอมวิ่งเข้า มอเตอร์แฟนนะครับ ก็ทำงานพร้อมกันระบายอากาศไปด้วยคอมก็ฉีดน้ำยาไป ก็มาดูที่ นี้ก็มาไล่ดู ว่าเส้นไหนเป็นเส้นไหนตามนี้นะครับ แต่หน้างานจริงเส้นเนี้ยอย่างสมมติเส้นเนี้ย เส้นของเนี้ย ไฟเนี่ย อาจจะมาต่อเฟสใดเฟสหนึ่งต่อเฟสไหนก็ได้นะครับ จริงๆแล้ว แต่ต่อเฟส ต่ออันนี้ต่อเฟสนี้ไอไฟไป มอเตอร์แฟนนะครับ ซึ่งก็จะส่วนหนึ่งก็จะมีไฟไป indoor ด้วยนะครับ ก็จะต่อที่ magnetic นี่แหละ เพราะว่า ไฟเนี่ยจะวิ่งมาที่ outdoor ก่อนนะครับ แล้ว จากเบรกเกอร์ก็จะวิ่งมาที่ outdoor ก่อน ก็มาดู ก็จะมีเนี่ยครับสีเขียวๆนะฮะ timer relay TM Logic ที่ผมพูดถึง แล้วก็จะมีC ของมอเตอร์แฟน มี magnetic มี terminal ทีนี้มาดู ก็ใครที่จำที่ผมอธิบายไดอะแกรมได้ตะกี้ก็จะเข้าใจง่ายครับ เห็นไหมครับ มาที่ terminal นี้เมื่อกี้ ที่ไดอะแกรมมันไม่มีครับ ก็อันนี้ต้องมา ถ้าคุณทำงานก็ต้องมาไล่ดูเอานะครับ อย่างนี้ก็จะมีอะไรอ่ะ เนี่ยสัญญาณจาก indoor ที่ผมบอกนะครับ ก็จะผ่านไปเนี่ย สีดำก็จะไป High Pressure Switch ก่อน ซึ่งมันจะอยู่ข้างในนู่นนะครับ ต้องเปิดถึงจะเห็น ไป High Pressure Switch แล้วก็ต่ออนุกรมกับ Low Pressure Switch แล้วออกมาที่นี่เนี่ย ผ่าน Low Pressure Switch ก็มาเข้านี่ ทำเอ้ย มาเข้าที่นี่นะครับ Low Pressure Switch มาเข้า Timer Relay แล้วก็ออกจาก Timer Relay ไปที่ Coil Magnetic จะเห็นนะครับ ผม จี้ได้ไม่มาก เดี๋ยวไฟช็อต ไม่ได้สาบเบเกอร์ เนี่ยนะครับ สีเหลืองนั่นก็จะเป็น neutral นะครับ ที่นู่นนะข้างในอะฮะ จี้ได้ไหมนะ จี้ไม่ได้นะครับ เสียว นี่ก็จะเป็น neutral แล้วจะ neutral แล้วจะเป็น ground นะครับที่นี่ ส่วนไฟไป indoor ตัวไหน ตัวนี้ครับ สีดำๆเนี่ย เส้นสีดำเนี่ย ต่อตรง เส้นเฟส R เลยอะ จุดเดียวกันนะครับ เนี่ยครับก็จะมีอยู่ประมาณเนี้ย เวลาตรงเวลาต่ออะไรไม่ยากหรอกครับ เนี่ย เส้น อะไรเนี่ยสายไฟ เท่าไหร่เนี่ย4เส้นเนี่ย อันนี้คือไปมอเตอร์แฟนนะครับไปมอเตอร์พัดลมก็จะเป็นมีเส้นสีดำคือจุดสายไฟ เนี่ยจะเข้าเนี่ยนะครับเนี่ยไฟจากนี่ไปเนี่ยไม่เนี่ย จากเนี่ย สีดำเข้าไป เส้นนี้อันนี้เป็นขดลวดช่วยซึ่งจะต่อคร่อม C อยู่ สีน้ำตาลกับสีขาวเนี่ยคร่อม C อยู่สีตัวนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากก็อยู่ประมาณนี้ฮะ ก็เป็นแอร์ รุ่นใหญ่ก็ ทำงานด้วยความระมัดระวังนะครับ ก็แอร์รุ่นใหญ่ก็ เนี่ยฮะ ประมาณเนี้ย 124,500 BTU ครับ ของเขาทนแล้วก็ใช้งานได้ดีจริงๆครับเนี่ยหมั่นดูแลนะครับ ถ้าเป็นของส่วนตัวทำเองดีกว่านะครับจ้างช่างทุกวันนี้ช่างทุกวันนี้ไว้ใจลำบากนะครับจะบอกให้ พยายามทำให้เป็นนะฮะ ไม่ยากหรอกครับของแค่นี้ ยิ่งคนที่เรียนจบช่างมายิ่งเรียนจบป.ตรีแล้วด้วยมันเข้าใจง่ายกว่าเยอะ ถ้าคุณพยายามทำความเข้าใจกับมันนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอบคุณสำหรับ ผู้รับชมนะครับสวัสดีครับ